สวัสดีครับ วันนี้เรามา อยู่ในตอนที่สองของซีรีย์ดินน้ำลมไฟนะครับ คราวที่แล้วเราพูดถึงธาตุดินไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงธาตุน้ำ เออ อ่ะ เดี๋ยวเรารอสักนิดนึง วันนี้ไลฟ์แม่งแต่เช้าเลย <laughs> ฝนมันตกก็เลยไลฟ์ไปเลยนะครับ ทีนี้เอ่อเวลาที่คน คนเขา พูดถึงพืชอวบน้ำเนี่ยนะเขาก็จะพูดถึง มันเป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำ แบบไม่ชอบน้ำมาก หรืออะไรแบบเนี้ยนะ สมัยเด็กๆเนี่ย คำว่าพืชทะเลทราย รู้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น เราไปเลี้ยงในทราย <laughs> แม่งฮาดีนะ เราไปเลี้ยงในทราย แล้วไม่รดน้ำ ตายเรียบ นี่คือสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นนะ ก็จริง มันมีไลฟ์ โอ้โห พูดคำหยาบปุ๊บแม่ง กลายเป็นนั่นเลย อะไรวะเนี่ย งง <laughs> เขาเขาบังคับบอกว่าหยุด ปิดไลฟ์สิบนาที ผมก็อะไร อ๋อ ใน TikTok เขาห้ามพูดคำหยาบเหรอ เหรอ แม่ง เออเออไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวมันก็บล็อกอีก อะไรมันก็ไม่รู้ คือ สมัยก่อนเนี่ย ความรู้สึกของการเลี้ยงพวกพืชอวบน้ำก็คือต้องเลี้ยงแบบ แห้งๆ เลี้ยงกับทราย ซึ่งซึ่งมันก็ตายหมดนะ มันก็เป็นพืชเหมือนกัน มันก็ต้องต้องการน้ำ นั้นคำถามหลายคนก็บอกว่า เนี่ย ตอนนี้ฝนมันตกเนี่ย ฝนมันตก ตกติ๊ก โอ้โห ตกหนักเลยนะ นะ เราต้องรดน้ำไหม อ่ะ อันเนี้ยคือหลังคา มันกันน้ำอยู่แล้ว ฉะนั้น ตกมายังไงก็ไม่โดนต้นไม้ ต้นไม้ก็ยังแห้งอยู่ ถูกไหม ฉะนั้นเวลาที่แม้ฝนตกเราก็ยังต้องต้องการน้ำให้กับพืช เพราะว่าต้องเราต้องดูดินว่าดินดินเราแห้งหรือเปล่านะครับ ทีนี้คำว่าธาตุน้ำนี่นะ มันสัมพันธ์กับดิน ทีนี้ ตอนที่คุณใช้ดิน หรือใช้กระถางแบบไหนเนี่ยนะ การให้น้ำก็ต้องมีความสัมพันธ์กับดิน เช่น ดินมีความ ร่วนมาก ความถี่ของการให้น้ำก็ต้องสูงกว่าปกติ หรือดินถ้าคุณผสมดินให้มันมีเนื้อดินเยอะ การให้น้ำก็จะเลดออกไปเพราะว่ามันมีการอมน้ำอยู่ วิธีที่จะดูอ่ะอย่างมุดต้นแค่ตรงแคคตัสนี่นะ ดินไม่ควรควรจะแห้งภายในสองวันถึงสามวัน ไม่เกินสามวัน แล้วก็ปล่อยให้ปล่อยให้ดินมันแห้งไปอีกสองวัน และถึงจะรดน้ำ นะครับ ทีนี้ การใช้กระถางที่แตกต่างกันก็มีผลเช่น กระถางที่เป็นเซรามิกพวกนี้นะเป็นกระถางเซรามิกนะ การรดน้ำจะน้อยกว่ากระถางที่เป็นดินเผา หรือกระถางที่เป็นพลาสติก เพราะว่ามัน มันมีความหนา มันมีความหนามันอมความร้อนมากกว่า พอมันอมความร้อนมากกว่าเนี่ยมันก็ทำให้แบบ การที่เราจะต้องให้น้ำเนี่ย ถ้าเราให้น้ำมันจะคาย คายเอ่อ ความชื้นเนี่ยน้อย พอมันคายน้อยข้างในก็แฉะอยู่ แล้วเวลามันมันรับความร้อนมาข้างนอกเนี่ยจะเป็นการรับความร้อน แล้วมันมีความหนาใช่ไหมมันเก็บกักความร้อนดี มันจะทำให้รากพืชโดนต้ม ฉะนั้นการใช้กระถางเซรามิกก็จำเป็นที่จะต้องใช้ ดินที่มีความร่วน และการรดน้ำที่ห่างออกไป และสำคัญคือขนาดของกระถางก็มีผล กระถางเล็กแบบนี้อาจจะต้องรดน้ำบ่อยกว่ากระถางที่มีความใหญ่แบบนี้หรือกระถางเซรามิกที่ใหญ่ขนาดนี้ เพราะเนื้อดินมันเยอะ ฉะนั้น เช่นเดียวกันมันต้อง ผสมกลมกลืนกันระหว่างธาตุดิน ถ้าคุณ เอ่อจะใช้กระถางใหญ่แล้วก็จะมีกะ มันจะต้องอมความชื้นเยอะคุณจำเป็นจะต้องผสมดินให้โปร่งมากกว่าปกติ อย่างที่ผมบอก แบบเนี้ย ผสมอ่ะ ไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หินน่ะนะ หินที่เป็นตัว เอ่อเขาเรียกอะไรไม่เก็บกักความชื้นมากนักนะ ขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกระถางแบบนี้อาจจะต้องใช้หินมากถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่แบบนี้ ต้อง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นต้นไปเลยแหละ นะกระถางใหญ่แบบนี้ใหญ่เบ้อเลยนะฉะนั้นมันก็มีผลกัน มันก็จะมีผลสืบเนื่องกันหมดเพราะว่าทำไมเขาถึงพูดว่าไม่ว่า จะเป็นสิ่งมีชีวิตในโลกนี้นะจำเป็นจะต้อง มีความสัมพันธ์ระหว่างดินน้ำลมไฟ อ่าวันนี้พูดถึงธาตุธาตุน้ำใช่ไหม แล้วน้ำที่ใช้รดควรจะเป็นน้ำอะไร อ่ะ ดิน ดินที่ใช้เลี้ยงแคคตัสเนี่ย จะต้องมีความเป็นกรดอ่อนๆไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นกลางนะ ที่ดีที่สุดที่ดูดซึมธาตุอาหารได้ดีที่สุดต้องมีความเป็นกรดอ่อนๆ ทีนี้เวลาที่คุณผสมอินทรีย์วัตถุเข้าไปนะ มันจะเพิ่มความเป็นกรดเข้าไป ฉะนั้นถ้ากรดมันแก่เกินไป หรือมันเข้มข้นมากไป มันจะทำให้ค่าความเป็นกรด ไม่เหมาะสมกับการเลี้ยง ฉะนั้นหลายครั้งคุณต้องลดน้ำด้วยด้วยการผสมน้ำปูนใส ในอัตราส่วนจำไม่ได้แล้วอ่ะผมเคยบอกไว้อ่ะ แต่ผมก็ใช้นะใช้ผสมน้อยๆ เจือจางแล้วก็ลดลงไป เป็นการปรับค่าความเป็นกรดด่างของ ของแคคตัส เอ่อของของดิน ไม่ใช่ของแคคตัสของดินนะพืชอะไรก็ต้องก็ใช้ควรใช้พวกน้ำปูนใสผสม นะแล้วที่สำคัญ คุณเห็นฝนตกไหม คุณเคยสังเกตไหมฝนตกเนี่ย มันมันทำให้ พืชโตไวกว่าคุณดูหญ้ากันแล้วกัน คุณรดน้ำให้ตายไงนะ พอคุณ พอฝนมันตกมานะ คุณรดน้ำมาเป็นเดือน ที่ฝนไม่ตก ฝนแม่งตกวันเนี่ยหญ้าเขียวพึบเลยรู้ไหมเพราะอะไร ทุกครั้งที่มีฟ้าฟ้าผ่าฟ้าร้องอะไรแบบนี้นะ มันจะเกิดปุ๋ยไนโตรเจน มันจะเกิดปุ๋ยไนโตรเจนในอากาศนะ แล้วมันจะตกลงมาพร้อมฝนคุณสังเกตดิน้ำน้ำฝนที่ลดลงมา ถ้าคุณสามารถเก็บน้ำฝนเอาไว้รดน้ำแคคตัสคุณได้นะหรือพืชคุณได้นะโอ้ยพืชคุณจะงอกงามดีมาก งอกงามดีจริง งอกงามดีสุดๆเลยอ่ะ ฉะนั้นฉะนั้นคุณควรถ้าเป็นไปได้คุณควรจะเก็บกักน้ำฝนไว้รดน้ำ แล้วน้ำที่รดเนี่ยอย่างที่บอกดินต้องการค่า พี เอช ความเป็นกรดใช่ไหม ไม่ควรจะใช้น้ำด่าง ลดอยู่บ่อยๆ น้ำที่มีปัญหาก็คือพวกน้ำบาดาล น้ำบาดาลจะมีค่า สารละลายในในน้ำพวกแคลเซียมแมกนีเซียมอะไรพวกนี้นะ แล้วเวลามันละลายอยู่ในน้ำเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เวลาคุณมาลดน้ำเนี่ยมันก็จะเกาะเป็นเป็นเป็นสารเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็น เป็นดวงขาวๆใช่ไหม แล้วคุณรู้มาว่า เวลามันโดนแดดนะอีดวงขาวๆเนี่ย มันอมความร้อนมากกว่า มันอาจจะทำให้ผิวตรงนั้นอ่ะเป็นดวงดวงเป็นแผลไหม้ลงไป นะครับนั้นเวลาคุณใช้น้ำบาดาลอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องจำเป็นจะต้อง จำเป็นจะต้องระวังนิดนึงต้องมีการบำบัดนิดนึง แล้วถ้าคุณจะใช้น้ำบาดาลรดนะผมแนะนำนะผมแนะนำนะ น้ำบาดาลบางครั้งเนี่ยมันจะตกตะกอนที่อุณหภูมิสูง พออุณหภูมิสูงเช่นถ้าคุณเอาน้ำบาดาลไปต้มเนี่ยนะคุณจะเห็นว่ามันเป็นตะกันใช่ไหมนั้นเราใช้วิธีเดียวกัน ถ้าน้ำบาดาลที่ไม่ใช่น้ำกระด้างถาวรเนี่ยนะ คุณเอาไป พักในแท้ง คือตากแดดนะ แล้วใช้ปั๊มน้ำดูดมาลดน้ำต้นไม้อีกทีหนึ่ง นี่จะดีที่สุดเพราะว่าพอปั๊มมันโดนน้ำมันโดนเอ่อความร้อนจากแดดเผาใช่ไหม มันมีอุณหภูมิสูงเนี่ย ไอตัวแคลเซียม มันจะไปรวมตัวกับ หลายๆอย่างในในนั้นน่ะเกิดสารละลายที่ไม่ละลายน้ำ แล้วมันจะทำให้เกิดการตกตะกอนพอตกตะกอนปุ๊บ ค่า hardness ของน้ำมันก็จะต่ำลง นะครับ ค่าความกระด้างของน้ำจะต่ำลงทำให้เมื่อมาลดน้ำเนี่ยมันก็ปลอดภัยกว่าแต่ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดนะ น้ำฝนที่ไหลจากหลังคาเนี่ย เอามาเลยครับเก็บใส่แท้งไว้เลยครับ เก็บใส่แท้งเก็บใส่โอ่งไว้นะ ดูดเอามาใช้รดน้ำต้นไม้เนี่ยโอ้โหโคตรดีเลย ดีมากดีกว่าคุณใส่ปุ๋ยอีกอะนะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเลยคุณใช้น้ำบาดาลไอ้น้ำน้ำฝนเนี่ยนะแต่ถ้าคุณใช้น้ำบาดาลโหต้องปรับปรุงหลายอย่างแล้วมันก็จะมีหลายอย่างเหมือนกันถ้าเวลาคุณใช้ คุณใช้ปุ๋ยคุณใช้ปุ๋ยนี่นะ เวลาคุณใช้ปุ๋ยพวกปุ๋ยเคมีนะเวลาคุณใช้นานๆเนี่ยคุณสังเกตป่ะ มันมันไม่ดูดซึมธาตุอาหารแล้ว นั้นในดินเนี่ยยังมีปุ๋ยอยู่นะ แต่มันเปลี่ยนรูปอยู่ในรูปที่ พืชไม่สามารถดูดซึมไปได้ น้ำไปละลายปุ๋ยออกมาแต่รากไม่ดูดซึมเพราะว่ามันเป็น อยู่ในรูปที่พืชดูดซึมไม่ได้ อย่างที่ผมจะใช้อยู่ก็คือ เอ่อผมจะใช้ของ แอมเวย์ ก็คือ แอปซ่าแปดสิบ กับ กับซอยพลัส ผสมน้ำลด มันจะช่วยดึงธาตุอาหารที่ที่มันมันอยู่ในรูปที่พืชไม่สามารถ ละลายได้นะออกมาทำให้พืชละลายได้อ่าดูดซึมไปได้ นั้นธาตุอาหารพวกนี้นะ ถ้าคุณบอกว่าปุ๋ยหมดคุณเติมปุ๋ยคุณเติมปุ๋ยคุณเติมปุ๋ยเรื่อยๆนะปัญหาก็คือดินแข็งดินกระด้าง แล้วทำให้มีปัญหา นะครับฉะนั้น อะไร ผมไม่เข้าใจนะ เป็นสมาชิกลำดับหนึ่งในทีมแล้ว <laughs> เออ หนึ่งสองอะไรก็ไม่รู้ ผมว่า ช่างมัน <laughs> คือ TikTok เนี่ยมันไลฟ์แล้วผมก็งงๆนะแต่ไม่เป็นไรช่างแม่งเถอะ พูดแม่งอีกแล้วเดี๋ยวโดนอีก กี้พูดถึงไรวะลืมเลย ลืมเลยอ่ะเอาใหม่ คือพูดถึงอะไรอ่ะ ลืมไปเลยอ่ะ อ๋อเรื่อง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 ดินที่มันอมปุ๋ยแล้วมันไม่สามารถดูดซึมไปได้ใช่ไหมเนี่ย ฉะนั้น แล้วทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนดินเนี่ย เนี่ยพอเปลี่ยนดินปุ๊บเนี่ยเห็นไหม โอ้โหแต่งตึงเด้งดึงเลยอ่ะ มันแบบ มันเหมือนของเก่าอ่ะของเก่าอ่ะ อืมของเก่าอ่ะของเก่ามันไม่มันไม่สดใสใช่ไหม ของใหม่มัน ตาติ้งโหน่งกว่านะ นะเนี่ย เนี่ยดูดิน่ารักวะ ฉะนั้น นี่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 ต้นนี้เป็นต้นที่ผมตั้งชื่อ ล่าสุดหลังจากวันที่สิบเก้า ที่ลิเวอร์พูลเตะ วันสุดท้าย อำลาเจอเก้นคล็อปนะ ต้นนี้ชื่อคล็อป หลายคนก็บอกว่าทำไมไม่ตั้งชื่อบอสผมก็บอกว่าผมไม่เคยรู้สึกว่าคล็อปเป็นบอส ผมรู้สึกเป็นพี่ชาย แค่นั้นเอง นะผมไม่ได้รู้สึกเป็นบอสนะแล้วผมก็มีความรู้สึกกับ กับกับคนนี้โค้ชคนนี้มากเพราะว่า สมัยก่อนเนี่ย ตอนรุ่นผมเด็กๆเนี่ย ผมเชียร์ลิเวอร์พูล แล้ว ปีหนึ่ง เคนนี่เดลกิส เป็นโค้ช อยู่ๆแม่งประกาศลาออกเดือนกุมภา เลียวบัดซบ ทีมแม่งเละเทะหลังจากนั้นเนี่ยทีมลิเวอร์พูลตกต่ำ เละเทะโดนล้อมาตลอด นะ แต่วันนี้กลับขึ้นมาด้วยความเป็นครอป นะ ก็ตั้งชื่อให้เป็นครอปนะ ต้นนี้ครอปนะต้นนี้นะบ๊อบบี้ฟิมิโนนี่ต้นนี้บ๊อบบี้ฟิมิโน อืมมามามา มาอีกต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ครับต้นนี้ครับ ต้นนี้ก็โมซาร่าครับบังโมครับนี่ จริงๆผมมีอีกนะ แต่ผมหาไม่เจอ มันชื่อเดอไกเซอร์ ผมไม่ตอนผมย้ายผมไม่รู้วางไว้ไหนอะ รู้ไหมคำว่าเดอไกเซอร์คือใคร ถ้ารุ่นเก่าๆนี่จะรู้จัก ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์ โอ้นี่ผมเป็นไอดอลผมเลย ฟรานซ์เบคเคนบาวเออร์เนี่ย คือตอนเป็นนักเตะก็เป็นแชมป์บอลโลก ปีหนึ่งเก้า เดี๋ยวนะ หนึ่งเก้า หนึ่งเก้าอะไรวะ หกหกหนึ่งเก้าเจ็ด สอง เอ๊ะหนึ่งเก้าเจ็ดสองหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ หกหกหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่เออ ปีหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถ้าจำไม่ผิดนะฟรานซ์เบคเกนบาวเป็นแชมป์ และปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดแปด อาร์เจนตินาเป็นแชมป์ ชิงกับฮอลแลนด์ และผมเริ่มดูบอลตอนปีหนึ่งเก้าแปดสอง เยอรมันชิงกับ ปีแปดสองเยอรมันชิงกับอิตาลี อิตาลีเป็นแชมป์โลกสามสมัยปีนั้น แล้วก็ปีปีแปดหก อิตาเอ่อเยอรมันชิงกับ อาร์เจนตินาเออจำได้แล้ว ชิงอาร์เจนตินาตอนนั้นมาราโดน่ากำลังแบบ แปดหกรู้สึกจะเป็น God Hand of God เนี่ย ผมเริ่มเชียร์ตอนปีแปดสองนั่นแหละ ปีนั้นจะมีคาร์ลไฮนซ์ รูเมนิเก้รู้จักไหม รู้สึกว่าคาร์ลไฮนซ์ รูเมนิเก้เป็นประธานของบาเยิร์นมิวนิกนะ แล้วก็พอลไบเนอร์อ่าแล้วรุ่นหลังๆก็จะมีพวก รุ่นนั้นไม่รู้ว่าใช่อยู่ในทีมไหมฮันซี่มุลเลอร์ เจ็บมั้งไม่ได้ไปแต่ว่าก็ก็ติดก็เป็นดาราอยู่ในทีมเยอรมัน เนี่ยพูดเรื่องน้ำไปเข้าเรื่องบอลได้ไงวะ ไม่เป็นไร นี่ฝนตกนี่ นะ ฉะนั้นเวลาที่คุณเลี้ยงถ้าคุณมีความรู้นิดนึงนะมันก็จะทำให้คุณนะ เลี้ยงไม้ได้สวยงามแล้วก็ไม่เปลืองปุ๋ย นะดิน ดินที่แบบ ติด กังเป็นก้อนอ่ะคุณเคยเห็นไหมดินที่มันจับเป็นก้อนอ่ะ บางทีมันคุณใช้ปุ๋ยเยอะเกินไป ฉะนั้นคุณจะต้องทำหาตัวที่มาสลายปุ๋ยที่มีอยู่ในดินเนี่ย เอาออกมาใช้ ฉะนั้นถ้าคุณขี้เกียจเปลี่ยนดินนะ แล้ว ปัญหาก็คือเวลาคุณรดน้ำเนี่ย มันจะไม่ซึมเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยผมยกตัวอย่างนะอ่าอย่างเงี้ยนะ ดินอย่างเงี้ย หมดสภาพแล้ว ข้างบนเป็นเป็นตะไคร่น้ำ แม่งบล็อกน้ำนะน้ำเนี่ยอยู่แค่ผิวนะ ไม่อยู่ที่ที่ดินนะ ฉะนั้นมันโดนบล็อกแล้ว คุณจะต้องทำการเปลี่ยนดินโดยด่วนอย่างเงี้ยทำอะไรไม่ได้แล้ว แต่ถ้าดินเป็นก้อนเฉยๆเนี่ยทำได้ แล้วถ้าคุณผสมดินนะด้วย ด้วย ขุยมะพร้าวเยอะๆคุณจะต้องเปลี่ยนดินภายในหนึ่งปีเพราะไม่งั้นดินคุณจะ แข็งแล้วก็ไม่สามารถดูดซึมธาตุอาหารอีก นะ เนี่ย ต้นนี้เห็นเหลืองๆแบบนี้จริงๆพันธุ์มันไม่เหลืองขนาดนี้ แสดงว่าในดินเนี่ยมีปัญหา ต้นนี้ ในดินเนี่ยนะ ใช้เป็นกาบมะพร้าวเป็นมะพร้าวสับเยอะเลย ฉะนั้นดินมันน่าจะมีปัญหาแล้วนะรดน้ำก็ซึมได้แต่ว่า ธาตุอาหารหรือ มันน่าดีไอ มันจะน่าจะย่อยสลายตัว มะพร้าวเนี่ยจนป่นเป็นเป็นดินแน่นแล้ว นะ ฉะนั้นพวกเนี้ยเนี่ย ถึงคราวเปลี่ยนกระถางนั้นเลย แต่ไม่มีปัญญาเปลี่ยนนะ มีใคร มาช่วยเปลี่ยนบ้าง นะ เราก็สนุกสนานวันฝนตกดู ไปต่อไม่ได้นะเดินกลับไปเปียก อ่ะซีรีส์ของน้ำก็จบลงตรงที่ว่า ค่าของน้ำค่า พี เอช ของน้ำที่ใช้ ไม่ควรจะเป็นด่าง สอง น้ำจะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับดินและกระถาง จริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับ แดดด้วยแหละ แต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องไฟ ไม่พูดถึงเรื่องลม เดี๋ยวจะเป็นซีรีส์ถัดไปจะเป็น อ่ามีดินมีน้ำแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมี ดินน้ำลมไฟแล้วก็มาลมแล้วก็ไฟ อืมเกินนิดเกินเกินนิดเล็กๆแล้วกัน นะมันเป็นความสัมพันธ์ของจักรวาลนะธาตุทั้งสี่นี้ ถ้าคุณรู้จักมันแล้วคุณปรับให้ถูกไม่ว่า ความเป็นดินจะจะสูงหมายความว่าคุณผสมดินให้แน่นให้เนื้อดินเยอะคุณก็ยังสามารถเลี้ยงได้ถ้าคุณสามารถปรับน้ำปรับลมปรับไฟได้ ฉะนั้น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณสามารถปรับสิ่งเหล่านี้ แต่อ่ะ เกิดเป็นคราวหน้าแล้วกันนะเรื่องลมกับเรื่องไฟ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อ โอเค เรารู้แล้วใน TikTok เนี่ยห้ามพูดคำแบบ โอ้โหผมติดนะผมผมอยู่ใน เอ่อที่อื่นเนี่ยก็จะพูดแบบ เละเทะเลยแบบเต็มเหยียดเลยโอ้ใน TikTok นี่ต้องเป็นสุภาพชน เอาโอเค พอแล้วล่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ